สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปาย ลุงป้าอาน้าบ่าวน้าสาวสุผู้สุคนผู้ติดตามลาวประตูชัย ได้เวลาลาวประตูชัยออกอากาศแล้วพี่น้อง มื้อนี้ลาวประตูชัยมาแล้ว ต่องวด มื้อวานจักแม่นได้เท่า มื้อเช้าจักแม่นได้เท่าใดดอก บ่ได้เบิ่งก็มาเลย มาเอาหน้าปกเลยแม่พี่น้อง เข้าหน้าปกก่อน จั่งไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าได้เท่าใด มีเท่าใด ของลาวประตูชัย หน้าปก ฝนตกกับหัวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ฝนมาตกยามนี่ไหม ฝนลงฤดูเนาะ ฝนลงยาม เดือน 1 เดือน 2 แล้ว สิเข้าเดือน 2 แล้วยังสิมาตกอยู่ฝนก็ได้ เดือน 12 สิหมดละ สิเข้าเดือน 1 ละ มาจั่งใด คนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะ ตกห้ำข้าวห้ำน้ำคน ผู้เอามาตากแล้วก็มีพี่น้อง ตากฝนอยู่นี่ ฝนจั่งใดจั่งมายามนี่ ว่าแม่นยามฝนหมดแล้วก็มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเบิ่ง อ่านหน้าปกแล้วก็จั่งไปเบิ่งลาวประตูชัยต่อเนาะพี่น้อง ว่าแล้วก็ไปเลยเนาะพี่น้อง ไปเลย ไปเบิ่งลาวเลย มาเด้อพี่น้องทั้งหลาย บาดนี้ มาเบิ่งลาวประตูชัยนำกันพี่น้อง มื้อวานนี่ มื้อเช้านี่ได้สองลูดพี่น้อง ได้ลูดลาว บ่แม่นได้ลูดเดียวเสมอลาว ลาวประตู ชุดลาวประตูชัยได้ลูดเดียวพี่น้อง นี่แค่ยีมาตอบให้ เอา ถือว่าบ่เก่ง บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเช้าก็ขึ้นมาดอกพี่น้อง ชุดลาวประตูชัย คันเหลือได้อันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยหลายๆ ก็คือว่าละกัน เป็นการคำนวณเนาะพี่น้อง ลางเทื่อก็หลุดหลาย ลางเทื่อก็เข้าหลาย แต่ว่าให้หลุดหมดก็บ่หลุดดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 13 กะเบิ่งว่าหลุดจังใดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ชุดลาวประตูชัยหลุดไปพี่น้อง ลาวสันติภาพกะหลุด ประชาชนลาวเด่น 7 รอง 0 เข้า 7 พี่น้องได้ 7 4 ลาวเอกตาหลุด มาตอบอยู่นี่เคอี เด่น 7 รอง 6 เข้า 6 พี่น้อง ได้ 6 2 หลุด แล้วก็มานี่เคอีเช้าหลุดไป ในกลุ่มของเขาก็ได้สองหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ร่วมกันมาถึงลาวถึงญี่ปุ่นเนาะ บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 13 เลยพี่น้อง มื้ออื่นเช้ามากลับมาแล้วล่ะพี่น้อง บ่ไปโดนดอก รายการใดก็ได้ ลาวประตูชัย วันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ ลาวประตูชัยจับคู่ 49 67 74 วิ่ง 74 วิ่ง 74 กลม 74 ร่อง 67 ร่อง 94 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 7 ลาวสันติภาพ สันติภาพ จับคู่ ไอ 09 09 60 70 วิ่ง วิ่ง 60 60 วิ่ง 60 กลม 09 ร่อง 70 ร่อง คู่วิ่งเด่น 0 ร่อง 6 ประชาชนลาว ประชาชนลาว จับคู่ 90 95 89 วิ่ง 95 วิ่ง 95 กลม 95 รอง 90 รอง 89 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 5 ลาวเอ็กต้า จับคู่ 32 12 56 วิ่ง 12 12วิ่ง 12กลม 23ร่อง 56ร่อง คู่วิ่งเด่น2ร่อง1นิเคอิ VIP จับคู่34 57 50วิ่ง 50 50วิ่ง กลม50ร่อง57ร่อง34คู่วิ่งเด่น5ร่อง0นิเคอิ นิเคอีเช้า จับคู่ 90 89 85 วิ่ง 85 วิ่ง 85 กลม 85 ร่อง 98 ร่อง 90 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 8 แคปหน้าจอพี่น้องไผเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อเช้า ลาวประตูชัยวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 จับคู่ 94 ไอ้ 49 67 74 วิ่ง 74 กลม 74 ร่อง 49 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 7 ลาวสันติภาพ 09 60 70 วิ่ง 60 กลม 60 ร่อง 09 ร่อง 70 คู่วิ่งเด่น 0 ร่อง 6 ประชาชนลาว 90 95 89 วิ่ง 95 กลม 95 ร่อง 90 ร่อง 89 คู่วิ่งเด่น 5 ไอเด่น 9 ร่อง 5 ลาวเอ็กต้า 32 12 56 วิ่ง 12 กลม 12 ร่อง 32 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 2 ร่อง 1 นิเคอี VIP 34 57 50 วิ่ง 50 กลม 50 ร่อง 34 ร่อง 57 คู่วิ่งเด่น 5 ร่อง 0 นิเคอีเศร้า 90 89 85 วิ่ง 85 กลม 85 ร่อง 90 ร่อง 89 คู่วิ่งเด่น5 รอง 8 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันสุผู้สุคนเด้อ เฮงๆ รวยๆ กันสุผู้สุคน แคปหน้าจอพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปู่นำเด้อ ให้โชคๆ มันๆ กัน เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันกับวันที่ 14 เด้อพี่น้อง บาดนี้ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี